เขาก็ไปอยู่ในจุดที่เลิศซะด้วย
มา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 
วาสนาเนอะวาสนาเนอะ
วาสนาเขาล่ะใครที่แบบว่าเป็นสายทุเรียนนะหลากหลายสายพันธุ์นะย่าจ๋าไม่ว่าจะเป็นหมอนทองนะโอชีหรือว่ามูซันคิงอ่ะต้องเจอหน่อยละ
ว่าไม่ได้ เราสวัสดีคุณผู้ชมก่อนไหมสวัสดีค่ะคุณผู้ช
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราผู้หญิง
ม ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
อย่างที่บอกคุณรอเลยถ้าคุณอยากได้แบบ
เออ
ใช่
ความฉ่ำเหมือนไอ้บูมอย่างเงี้ย
เราอยากมีวาสนาเหมือนบูมง่ายมากแม่จ๋าเราไปงานนี้เพราะเขารวบรวมทุเรียนทุกสายพันธุ์ยอดฮิตไปกันที่พารากอนเลยค่ะงานสยามพารากอน
ค่ะ
Tropical Fruit Parade 2025
ค่ะ
เราจะได้กินยิ่งกว่าบูมอีก
ใช่
แต่ก่อนจะไปเดี๋ยวพาไปทานของคาวก่อนดีกว่าไหม
จ้า ดี
แบบสุกี้เจ้าดังแห่งถนนข้าวหลาม
ผู้ตายแม่พูดอย่างนี้เหมือนจะตัดกำลังเลยนะเนี่ย
อยู่แถวตลาดน้อย
ชอบกินสุกี้อ่ะ
สุกี้มันต้องน้ำจิ้ม
ถูกต้อง
ความน้ำจิ้มความอะไรอย่างเงี้ยคือต้องไปที่นี่เลยค่ะ
จ้ะร้านนี้ขายดีมาก
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งร้านเก่าแก่ย่านตอกโรงหมูค่ะเปิดขายมานานทั้งหมดคือ60 ปีเป็นร้านสุกี้โบราณที่แม่เห็นใบใช้อะไร
โอ้
เตาถ่าน
ยใช่
เขายังใช้เตาถ่านอยู่เลยค่ะ
อยากกินเลยอ่ะ
ถือเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้หลายๆคนรู้จักร้านนี้ที่ร้านเนี่ยมีทั้งสุกี้แห้งสุกี้น้ำรวมถึงก๋วยเตี๋ยวน้ำใสด้วยนะคะที่สำคัญคือน้ำจิ้มของเขาเนี่ยทำวันต่อวันไม่ใส่สารกันบูดหอมเต้าหู้ยี้งาคั่วแล้วก็มีรสเผ็ดแบบนิดๆนะคะ
ดูสิ
เมนูถ้าไปอยากให้ลองก่อนเลยคือสุกี้แห้งหมูหมึกแช่จะหมึกเขาหมึกแช่คือหมึกกรอบนั่นแหละย่าจ๋า
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็จะมีทั้งสุกี้แห้งเนื้อ
มันต้องมี
ทั้งหมูทั้งเนื้อมีหมดเลยนะคะสุกี้แห้งของที่เนี่ยจะเป็นน้ำคลุกคลิกราดน้ำจิ้มแล้วก็ทานแล้วมันจะกำลังดีถ้าจะกินแบบเป็นน้ำอย่างเงี้ยบางคนก็จะจิ้มเอาแต่เป็น่แม่จิ้มราดแพทก็ราดน้ำ
ใช ราด พี่ราดเลยเพราะ
ลาด
จิ้ม
น้ำซุปมันจะอร่อย
อีกหนึ่งเมนูก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่น้ำใสนะคะ
หรอ
น้ำซุปเนี่ยเขาบอกว่ามันจะอร่อยมันจะนัวมากๆทางร้านใช้หมูนุ่มแบบเดียวกับทำสุกี้เนี่ยเอามาให้ลูกค้าด้วยค่ะ
เนี่ยเส้นใหญ่นี่ไง
ใครที่เคยทานเส้นหมี่น้ำใสแบบซองรสชาติแบบนั้นเลยร้านอยู่ถนนข้าวหลามแขวงตลาดน้อยอยู่ติดกับเซเว่นอีเลฟเว่นเปิด 10 โมงจนถึง 1 ทุ่มวันอาทิตย์ไม่ต้องไปเพราะว่าเขาหยุด
เขาหยุด
ไปกินกันต่อดีกว่าจะพาไปกินอาหารโปรตุเกสนะคะซึ่งเขาบอกว่าที่ร้านเนี่ยมีแค่4เมนูแต่เป็น4เมนูที่อร่อย มากๆนะคะกับ Macaroni by Chris ค่ะ
เป็นอาหารโปรตุเกสครับ เป็นอาหารที่คนโปรตุเกสกินจริงๆ สมัยก่อนมาถึงสมัยนี้เลย ผมเป็นรุ่นที่ 5 ก็เมนูนี้จะได้รับการถ่ายทอดมาจาก อโยธยา มักกะโรนีเนี่ยเป็น signature ของร้านเลย ก็เลยตั้งชื่อร้านว่าเป็นร้าน Macaroni by Chris เพราะมักกะโรนีของเราจะไม่เหมือนมักกะโรนีของไทยซึ่งเป็นข้องอแล้วผัดแห้งๆ แต่ของเราจะชุ่มฉ่ำด้วยซอส
นี่ค่ะเป็นร้านที่ดูเหมือนแบบว่าเป็นบ้านนั่นเองซึ่งเจ้าของก็คือพี่คริสนั่นเองค่ะแต่เห็นร้านแบบนี้คุณสืบทอดกันมา5รุ่นแล้วนะขายกันอยู่แค่4 เมนูเท่านั้นค่ะมีสตูไก่นะคะมีมักกะโรนีนะคะมีสปาเกตตี้แล้วก็ข้าวหมูอบนั่นเองค่ะทุกจานราคาเท่ากัน85
มันอยู่ในบ้านเลยอ่ะ จริงด้วย โปรตุเกส
บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนลองคือเมนูมักกะโรนีค่ะเป็นมักกะโรนีผัดแบบฉ่ำซอสนะคะ
นี่
แล้วก็ใส่สันในไก่ชิ้นโตนะคะซอสของเขาจะมีความกลมกล่อมกำลังดีเข้ากันกับเส้นมักกะโรนีมากๆเลยนะคะแล้วก็จะใช้เส้นแบบเส้นเพนเน่ค่ะแล้วก็ยังมีเมนูข้าวหมูอบนะคะหรือภาษาโปรตุเกสเรียกว่าโคซิโดนะคะเนื้อหมูเนี่ยจะหั่นชิ้นใหญ่ๆนะคะหมักข้ามคืนก่อนที่จะนำมาอบจนเนื้อเนี่ยนุ่มยุ่ยหอมนะคะและเสิร์ฟมาพร้อมกับมันฝรั่งข้าวหอมมะลินั่นเองร้านนะคะอยู่ในซอยกุดีจีน2ธนบุรีนั่นเองนะคะร้านเปิด 10 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะ
ย่านเก่าแก่
หยุดทุกวันจันทร์
เขาใช้บ้านของเขาเลยนะแล้วก็
ใช่แล้วเขาเปิดมา5 รุ่นแล้วนะคะไม่อยากจะเชื่อ
เมนูไม่ต้องเยอะ แต่อร่อย ขายมาแล้วดูบ้านเขา
เมื่อไหร่จะได้กินเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็นไปกินเบอร์เกอร์ก่อนสิไปกันสองร้านขอร้านย่านมั่ง
อย่าง ลักษณะนี้มันก็คล้ายๆเบอร์เกอร์นะ
ยังยัง
ไม่เหมือนใจถ้าลักษณะจะหิวมาก
ไปคาวอีกสักร้านก่อนไปคาวอีกสักร้านก่อน
ใช่ ทองดีเบอร์เกอร์เขาบอกว่าพระเอกของร้านคือขนมปังส่งตรงมาจากมาเลเซียส่วนนางเอกคือซอส
โอ้จริงเหรอ
spicy mayo ที่มันอยู่ข้างในเข้ากันไปกันเลยค่ะทองดีเบอร์เกอร์จ้ะ
เนื่องในวัยเด็กครับเราไม่ได้มีกำลังซื้อครับพ่อแม่ก็ไม่ได้มีกำลังที่จะจ่าย สมัยวัยเด็กเราได้เข้าร้านฟาสต์ฟู้ดแบรนด์ดังๆครับรู้สึกว่าผมอยากจะทำราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ครับในราคา 25 บาทครับเริ่มต้นครับได้ไหมกำไรจะได้ไหมสุดท้ายมันต้องใช้จำนวนครับแรกๆมันค่อนข้างยากลำบากมากสำหรับใครที่อยากจะลองชิมเบอร์เกอร์ในราคาที่ย่อมเยาอยากจะรู้ว่ามันโอเคไหมลองมาชิมนะครับ
25 บาทอะเบอร์เกอร์อะ คือแกบอกว่ากำไรมันก็ไม่ได้เยอะหรอกก็เอาจำนวนนะคะเป็นเบอร์เกอร์ที่อร่อย
หา 25 บาทเองเหรอ
ทานได้ทุกวัน 25 บาทดูสิแล้วที่สำคัญคือที่บอกราคามันถูกมากเลยแต่วัตถุดิบเขาคัดสรรนะไม่ใช่ว่าถูกแล้วว่าไม่ได้คัดสรรวัตถุดิบนะแล้วที่สำคัญคือทำสดๆร้อนๆพร้อมเสิร์ฟเลยด้วยความที่คุณออสเจ้าของร้านนี่แกเคยทำสเต็กแล้วก็ทำซูชิมาก่อน
อุ้ยน่าทานนะเนี่ย
แกก็เลยคิดสูตรของเบอร์เกอร์เนี่ยซอสเบอร์เกอร์เนี่ยเป็นแบบ homemade ทำเองดัดแปลงมาจากซอส spicy mayo รสมันจะนัวไม่เหมือนใครในส่วนของขนมปังสั่งตรงมาจากมาเลเซียเลยค่ะโดยนำขนมปังไป grill กับเนยก่อนมันจะให้ความหอมนัวส่วนเนื้อสัตว์ก็มีให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นหมูก็ได้ไก่เนื้อปลามีหมดเลยแล้วราคาคือเบอร์เกอร์หมูอย่างเงี้ยเบอร์เกอร์ไก่25
จ้ะ
บาทอะ
จ้ะ
เบอร์เกอร์เนื้อเบอร์เกอร์ปลาและเบอร์เกอร์ไก่กรอบก็ 35 บาท แกบอกแกไม่อยากขายแพง
จ้ะ
สามารถเพิ่มท็อปปิ้งได้ด้วยมีไข่ชีสแผ่นแฮมเบคอนอย่างละ 10 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วทำอร่อยให้เยอะชิ้นเดียวคืออิ่มเลยนะคะ แล้วรสชาติเข้ากันดีมากนะคะเนี่ยน้องนิกกี้ทีมงานเราบอกว่าโอ้โหมัน
อืม
อร่อยมาก ร้านหยุดวันอาทิตย์นะคะ เปิด 10 โมงถึง 2 ทุ่มพิกัดร้านอยู่ย่านเตาปูน ปักหมุดชื่อร้านไปเลย ทองดีเบอร์เกอร์ และเขายังมีอีก
อืม
4 สาขาที่ตลาดช่วงเย็นของพันทิพย์งามวงวาน หมู่บ้านธารากรรามคำแหง ตลาดบวรร่มเกล้า ตลาดไทยรามันหทัยราช มีหลายสาขาขายไม่แพงแล้วขายดีแล้วเขาก็แบบพอขายถูกหน่อยมันก็เอามาถัวกันได้ไง คือเขาทนไม่ไหวจริงๆ
เขาทนไม่ไหว
บอกว่าให้รอเบอร์เกอร์ย่าก็ไม่รอเอาสิ
ก็เห็นเขากินเหมือนเบอร์เกอร์ขอมาลองชิม
โอ
ก็ได้ฉัน
ห้น่อยไม่ได้เหรอ
ตายตาย
ให้ กินเยอะๆ
อันนี้ก็เย็นๆ
จะได้โตไว
จะได้นมโตเหรอ
คงไม่ทันแต่เราอยากยังอ่ะเรา VR ยังอ่ะ
We Are Young คุณต้องไปเลยค่ะ เพราะว่าคาเฟ่นี้เป็นคาเฟ่ของคู่รัก
อ๋อเหรอเอ้า
We Are Young Cafe ค่ะอยู่ย่านบางนา บอกเลยว่าร้านนี้มีงานแสดงแบบศิลปะ art toy อุ้ยน่ารัก
จริงเหรอ
We Are Young เนี่ยก็เข้ามาเราได้กลับไปเป็นแบบเด็กๆ มาดูงาน art toy หรือว่าแบบว่าได้ energy ที่สดชื่นสดชื่นของอย่างแรกเลยอ่ะเราเป็นคนชอบทานกาแฟด้วย แล้วก็พอมีเครื่องดื่มนะเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำตัวอาหารที่ สามารถนั่งทานไปด้วยกันได้ ก็เลยจริงๆ คอนเซปต์ของฝั่งอาหารก็จะเป็น all day brunch ฝาก We Are Young Cafe ไปด้วยนะครับ ที่ The Glass Market บางนานะครับ
จะบอกว่าตลาดเนี้ยก็คือของคุณธนี
อ่
เจ้าของ
ใช
า
ต่ลาด
แล้วคุณมิวสุภสิทธิ์ก็คือแฟนของคุณตุลนั่นเอง
อ่า
ใช่แกก็เปิดร้านนี้ใช่
คุณ
เฮ้ยทำไมร้านน่า
ไหม
ใช่แล้วเขาก็มาเปิดกันนะ
รักงั้นน่ะ
แล้ว VI ยังอย่างย่าเข้าได้ใช่ไหม
คะ
ได้
ได้ย่าได้
ต่อให้เราเป็น IMO เราก็เข้า VR ยัง
เข้าได้
ถูกเป็นคาเฟ่
ได้
cute ๆนะคะของมิวแล้วก็ตุลนั่นเองนะคะมีความเกาหลีเกาใจไฮไลท์ก็คือมีโซนแสดงศิลปะนะคะ
น่ารักอ่ะ
แล้วก็มี ศิลปะของศิลปินระดับโลก art toy นะคะ โดยเฉพาะที่ We Are Young เท่านั้นที่เขาทำขึ้นมานะคะ โดยคอลเลกชันแรกเป็นการ collab กันนะคะกับคุณตั้มนะคะ ชื่อน้องปานดาวนั่นเอง เป็นน้องหมาสายพันธุ์ Cavalier King Charles Spaniel นั่นเองนะคะ มีความน่ารักมุ้งมิ้งค่ะ เป็น landmark ของที่นี่เลยก็ว่าได้ และ buddy ของปานดาวก็คือน้องบับบ้านนั่นเองมีตัว เป็นตัวเล็กๆสีส้มอารมณ์ดีนะคะ
ยังไง
แล้วก็เป็นเขาจะมีการปรับเปลี่ยนคอลเลกชันไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเขาจะมีอาหารแล้วก็มีกาแฟเสิร์ฟเยอะมากเลย
อาหารน่ากิน
เครื่องดื่มก็จะเป็น specialty นะคะ แล้วก็เมนูอาหารที่หลากหลาย รวมไปถึงจะมีเมนู brunch ต่างๆนะคะสำหรับสายสุขภาพเนี่ยก็มีเช่นเดียวกัน เมนูแนะนำ We Are Young นะคะ เขาจะมีกาแฟค่ะ คือเป็นกาแฟที่มีความ sparkling มีส่วนผสมของเลมอนโซดานะคะ
ซาซา
ใช่ แล้วก็ My Way ค่ะ เป็น texture กาแฟที่มีความผสมมอลต์นะคะ มีความนมๆหน่อย เมนูอาหารเป็นแบบ all day brunch นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นพวกข้าวไก่อบนะคะ แล้วก็ขนมก็จะมีพวกเป็น French toast นะคะ กรอบนอกนุ่มใน แล้วก็มีเมนูอื่นๆ อีกมากมาย ตามไปเช็คอินกันได้
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ร้านเปิดทุกวันนะคะ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นอยู่ในโครงการ The Glass Market บางนานั่น
เดี๋ยวก่อนนะอะไรอ่ะ นั่นเขาทำอะไรคะ
เออเขาไม่รอช็อปที่พารากอนเลย
ซึ่งปกติเนี่ยเขาต้องเล่าให้เสร็จก่อนเนาะแล้วค่อยใส่รถเข็นกลับ
มันเป็นอย่างนั้นเหรอคะ
คือเริ่มแต่หัววันเลยเหรอลูก
พอดีว่าช่วงเนี้ย
ฮะ
อยากได้หนามทุเรียน
อยากได้หนังทุเรียนไม่ต้องไปตลาดเลยไปที่พารากอน
เออเดี๋ยวย่าปอกเดี๋ยวย่าปอกให้ก็ได้นะ
ไม่แต่เนื้อหนูก็อยากกินไง
อ๋อเนื้อก็อยากกิน
ใช่
นี่
แต่เดี๋ยวช่วงหน้าเนาะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาไปกินผลไม้นะคะเป็นผลไม้ไทยดังๆเยอะแยะมากมายเลยคุณอยาก
เยอะไม่ใช่ทุเรียนอย่างเดียวมีหลายอย่าง
ใช่เรียกได้ว่าสุดยอดผลไม้ไทยและก็ทำมาเป็นสารพัดเมนูด้วยช่วงหน้าค่ะ
ใช่ แม่ดูอย่างอื่นมั่งก็ได้เฮ้ยจะเอาขนุนเลยอ่ะใจเย็น
อันนั้นโอ้ โห